ครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมนะครับ ในหัวข้อที่ 7 กัน ก็จะเป็นหัวข้อคอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 2 หัวข้อย่อยนะครับ ซึ่งหัวข้อย่อยที่1เนี่ยก็จะซอยย่อยมาอีก 2 ข้อนะครับ เรามาดูหัวข้อย่อยที่ 1 กันก่อนนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับ ตัดกับคอร์ดที่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลาง ก็จะมีสมบัติดังนี้นะครับ ก็จะมี 2 ข้อด้วยกันตามที่กล่าวไปนะครับ ข้อแรกกล่าวไว้ว่า ถ้าไอตัวเส้นส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่ผ่านศูนย์กลางเส้นนั้นเนี่ยมันไปแบ่งครึ่งคอร์ดนะครับ จะทำให้ตรงนี้ AE นะครับเท่ากับ BE เนาะถ้ามันแบ่งครึ่งคอร์ดเนี่ยจะได้ว่า 2 เส้นนี้นะครับตั้งฉากกันนั่นเอง เรามาเริ่มการพิสูจน์กันนะครับ สำหรับการพิสูจน์นะครับ เราลาก AO ก่อน เราลาก BO ด้วยนะครับ มันจะเกิดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา2รูปนะครับ ก็คือ รูปสามเหลี่ยม AOE และ รูปสามเหลี่ยม BOE นะครับ เรารู้ว่า AO ตรงนี้นะครับเท่ากับ BO เนาะเพราะเป็นความยาวรัศมีของ วงกลม O นะครับ ก็จะเท่ากันเนาะ เอาล่ะ ทีนี้ ต่อมาเรารู้อะไรอีกนะ เรารู้ว่า AE เท่ากับ BE อันนี้คือเราต้องกำหนดนะครับในการพิสูจน์เนาะ เอาล่ะ ทีนี้เรารู้อะไรอีกบ้าง เรารู้ว่า OE เท่ากับ OE นะ เป็นด้านร่วมนะฮะ เรามีด้านคู่สมในกัน3ด้านนะครับ ซึ่งมีความยาวเท่ากันทั้ง3คู่เลยเนี่ย เราจะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม AOE และ รูป ใช้สัญลักษณ์ไปเลย นะครับ จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOE นะครับ ด้วยความสัมพันธ์ ด้าน ด้าน ด้านนะครับ ก็จะได้ว่า 2 ทีนะครับ ก็ นี้ดังนั้นแล้วกัน จะได้ว่า A E O นะครับ จะเท่ากับ B E O เนาะเป็นมุมคู่สมในกันนะครับ ซึ่ง2มุมนี้เนี่ยมันรวมกันได้เป็นมุมตรงนะ ขอละไปเลยแล้วกันนะสองมุมนี้เนี่ยมันบวกกันเป็นมุมตรงนะครับ นี่บวกกันเป็นมุมตรงเนี่ยสองมุมนี้ แสดงว่าถ้าสองข้างเท่ากันได้นะ มันก็ต้องเท่ากับ 180 องศาหารด้วย2นะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศานั่นเองนะ อันนี้ขอละไปเลยนะครับ ก็จะจบการพิสูจน์ในหัวข้อ 7.1.1 นะ ย่อยของ 7.1 อีกทีนะครับครับ เรามาต่อหัวข้อ 7.1.2 กันเลยนะครับ ก็จะกล่าวไว้ว่า ถ้า ส่วนเส้นตรง CD นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางเนี่ยตั้งฉากกับคอร์ด ซึ่งเป็นส่วนเส้นตรง AB เนาะ แล้ว ตัวเส้นนี้นะครับ ตัวเส้น CD เนี่ยจะแบ่งครึ่งคอร์ด AB นะครับ ก็จะได้ว่า AE จะต้องเท่ากับ BE นะ โอเค การพิสูจน์นะครับ เราก็จะใช้ pattern คล้ายๆกับ 7.1.1 นะ เราก็ไป ลาก OA OB นะเราพิจารณารูปสามเหลี่ยม2รูปที่เกิดขึ้นนะ ก็จะ ลักษณะเดียวกันนะครับ เราจะมาเริ่มตรงนี้เลยเนาะ AO เท่ากับ BO ก็เป็นความยาวรัศมีของวงกลม O นะครับ ก็จะยาวเท่ากันนั่นเอง ต่อมาเรารู้อะไรอีก เรารู้ว่า ตรงนี้ครับ พอ ส่วนเส้นตรง CD ตั้งฉากกับส่วนเส้นตรง AB เนี่ยจะได้ว่า A E O ตัว E เท่ากับ B E O นะ ตรงนี้ก็เท่ากับ 90 องศานั่นเองนะ อันนี้จาก ส่วนของเส้นตรง CD เนี่ยตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB เนาะ ทีนี้ครับเรารู้อะไรอีกบ้าง เรารู้ว่า OE เท่ากับ OE แน่นอนนะ นี่ก็ด้านร่วมนะ เรามีตรงนี้ครับเรามี ฉากนะ เรามีมุมฉากนี่ฉากนะ ฉากด้านด้านนะครับ เราก็จะสรุปว่า สามเหลี่ยม AOE จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BOE นะ ด้วยความสัมพันธ์ ฉาก ด้านด้านนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ เราก็จะสรุปได้แล้วว่า นะ AE จะเท่ากับ BE นะฮะเพราะว่าเป็นด้านคู่สมในกันนะครับของรูปสามเหลี่ยม2รูปที่เท่ากันทุกประการนั่นเองก็จะจบการพิสูจน์ของในส่วนนี้เราก็มาต่อกันในหัวข้อ 7.2 นะครับ ก็จะกล่าวไว้ว่าเส้นตรงที่ตั้งฉากและแบ่งครึ่งคอร์ดจะผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเราก็จะมีส่วนของเส้นตรง CD นะตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB นะครับแล้วก็จะแบ่งครึ่งนะทำให้ AE เท่ากับ BE เนาะเราต้องการพิสูจน์ว่าเส้นนี้เส้น CD นะครับจะต้อง ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับอ่ะเริ่มการพิสูจน์นะเราให้ x เนี่ยเป็น จุด บนส่วนของเส้นตรง CD เนาะเราต้องการเทสว่ามันผ่าน จุดศูนย์กลางไหมนะครับอ่ะเราให้สักจุดเลยที่มันอยู่อย่างนี้ก็ได้ขึ้นมาสูงๆเลยนะครับแล้วก็ลาก ปั๊บ แล้วก็ลากปั๊บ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  อย่างนี้เนาะ โอเคทีนี้ เรารู้ว่า AE นะ เท่ากับ BE นะ สิ่งที่เรารู้มานะครับอีกอย่างเรารู้ว่า AEX มุม AEX ตรงนี้เท่ากับมุม BEX นะครับ สองอย่างนี้คือเราได้จากสิ่งที่กำหนดมานะครับเพื่อ แบ่งครึ่งคอร์ดอันนี้ก็ CD เนี่ยตั้งฉากกับ AB นะส่วนของตรง CD ตั้งฉากกับส่วนของตรง AB นะก็จะได้มุมนี้เป็นมุมฉากออกมานะครับ เอาล่ะทีนี้ เรารู้ว่า XE เนี่ยเท่ากับ XE นะเป็นด้านร่วมนะตรงนี้นะ ตรงนี้ฮะ <laughs> ลืมตกไปนิดนึงเราพิจารณาอะไรอยู่ เราพิจารณารูปสามเหลี่ยม A E X และ รูปสามเหลี่ยม B E X นะขออภัยด้วยตกไปนะครับ จะได้ว่า เรามี ด้านมุมด้านนะครับก็ได้ว่า2รูปสามเหลี่ยมนี้ AEX จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม BEX นะ นั่นคือ พอรูปสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันทุกประการแล้วนะครับเราจะได้ว่า AX กับ BX เนี่ยซึ่งเป็นด้านคู่สมในกันเนี่ยจะต้อง ยาวเท่ากันด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นจริงสำหรับทุก x ที่อยู่บน ส่วนของตรง CD นะครับเราลองจินตนาการว่าเราลากเลื่อนตรงนี้ไปนะ มันจะเป็นจริงหมดนะเพราะเรามีตัวนี้ยืนยันไว้แล้วนะไอตัวนี้เป็นสิ่งที่เราได้มาทีหลังนะครับแสดงว่ามันฟรีเลยนะครับเลื่อนตามแนวตรงนี้ก็จะได้ว่ามันจะเท่ากันตลอดนะครับซึ่ง ถ้าได้แค่นี้เราก็น่าจะได้แหละแต่แบบสิ่งที่เราสนใจจริงๆคือผ่านจุดศูนย์กลางนะครับเราต้องการจุด x ที่มันพิเศษจุดเดียวนะครับก็คือ จะมี x 0ที่อยู่บน จะมีอันนี้เป็นจุดนะครับจะมีจุด x 0ที่อยู่บนส่วนตรง CD ที่ทำให้ ax เท่ากับ bx นะก็คือเงื่อนไขเดิมตรงนี้แต่ความพิเศษเราต้องการให้พิเศษคือมันเท่ากับ r นะ สังเกตว่าถ้าเราพูดถึงจุดที่อยู่ในภายในวงกลมเนี่ยที่มันอยู่ห่างจากจุดทุกจุดที่อยู่บน เส้นรอบวงนะครับเท่ากันนะมันจะมีจุดจุดหนึ่งโผล่ขึ้นมานะก็คือจุดศูนย์กลางนั่นเองนะ คือจุด x 0ตรงนี้เนี่ย คือจุดศูนย์กลางนะครับ X 0คือ จุด ศูนย์กลางนะ เพราะว่า ถ้าเป็น x อื่นๆนะครับมันก็อาจจะ ทำให้ ax กับ bx เนี่ยยาวเท่ากันก็จริงนะ แต่มันไม่เท่ากับอาจจะไม่เท่ากับ r นะครับแต่ที่เท่ากับ r แน่ๆมันมีจุดหนึ่งแน่ๆก็คือ x 0นะครับ แล้วก็จะมีเพียงจุดเดียวด้วยนะครับที่ให้ค่าเท่ากับ r ออกมาเนาะ ตรงจากตรงนี้ครับพอได้ว่า x 0คือจุดศูนย์กลางแล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่าและ CD ส่วนตรง CD เนี่ยผ่านจุดศูนย์กลางนะครับ เพราะว่า x 0มันอยู่บน CD นั่นเองนะครับก็สำหรับในข้อนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ